ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินแบบนี้เท่ากับว่าชีวิตของคุณนั้นจะมีจุดของการฝักใฝ่ในเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องการหาเงินหาทองหาความสำเร็จให้กับตัวเองเกิดขึ้นนั่นเองยิ่งดาวพุธซึ่งถือว่านะครับเป็นธาตุน้ำโคจรไปอยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำอย่างกรกฎตรงนี้ก็เท่ากับว่าเป็นจุดของการที่เรียกว่าจะได้รับการเกื้อกูลจะได้รับความสำเร็จจะได้รับความคืบหน้าหรือรูปแบบของการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มักมีความราบรื่นเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถือว่านะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีแถมยังประกบคู่กับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งถือว่า1กับ4อยู่ร่วมกันแบบนี้เป็นดาวคู่วิชาการทำให้คุณเองมีการขับเคลื่อนมีกำลังใจมีกำลังไฟนะครับในการพร้อมที่จะสรรสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวยิ่งจังหวะอังคารเองนะครับมีการย้ายออกมาในวันที่ 26 สิงหาคมในเวลา 12:09 น.มาเกาะกุมชะตาของคุณอีกด้วยแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นจุดของการที่จะทำให้คุณเองมีเรื่องราวของการอดทนขยันมากขึ้นกว่าเดิมมีแรงไฟมีแรงกายมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อังคารเองยังมาจากภพเรือนลาภะลาภะก็คือเรื่องราวของโชคลาภความช่วยเหลือฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับโชคลาภหล่นทับตัวความช่วยเหลือที่เข้ามาหาคุณทำให้คุณเองติดขัดหรือสะดุดอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือการเกื้อกูลหรือมีโอกาสได้รับความเป็นโชคลาภความเป็นโชคดีเกิดขึ้นในตัวของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันพลังงานของการ active อย่างดาวอังคารก็จะช่วยทำให้ชาวราศีมิถุนเองก็มีความอดทนและก็ขยันมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่านะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวในการที่มีดวงดาวต่างๆคอยช่วยเหลือและก็คอยเกื้อกูลให้กับชาวราศีมิถุนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีมิถุนอาจจะดูเหนื่อยๆสักนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวด้านการงานคือดาวพฤหัสโคจรเข้าไปสู่ในเรือนวินาศมันก็อาจจะทำให้งานของคุณนั้นจะมีรูปแบบของความไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่มีปัญหาให้ต้องแก้ไขสักนิดนึงนะครับขณะที่ดาวราหูเองก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนงานแบบนี้ด้วยก็จะยิ่งเป็นจุดของการที่เรียกว่าอาจจะติดติดขัดขัดมีความไม่มั่นคงอยู่เกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ยังดีครับที่เรียกว่าราหูมาจากภพสุภะสุภะคือเรื่องราวของความสำเร็จอย่างน้อยๆอาจจะมีรูปแบบของการงานที่อาจจะติดติดขัดขัดได้บ้างแต่มันก็จะเป็นการงานที่ประสบความสำเร็จตามมาหลังจากนั้นฉะนั้นมันก็เหมือนกับงานที่ต้องเหนื่อยต้องต่อสู้แล้วก็แก้ปัญหาแต่สุดท้ายเมื่อผ่านไปได้นะครับเกี่ยวกับการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาต่างๆคุณก็จะได้รับความสำเร็จกับเขาหลังจากนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็อดทนนิดนึงนะครับในเรื่องการงานโดยพื้นฐานในช่วงเวลานี้ อาจจะเป็นการงานที่ดูวุ่นวายสักนิดนึง แต่มันก็เอาตัวรอดได้ และสุดท้ายความสำเร็จก็รอคุณอยู่เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวพุธคือดาวประจำตัวของคุณนั้น โคจรเข้าไปสู่ในเรือนเงินแบบนี้ หรือภพเรือนกดุมภะนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆ ในการที่คุณเองจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้น เกี่ยวกับในเรื่องการเงิน คุณจะหาเงินเก่งขึ้น คล่องขึ้นนะครับ หารายได้หาช่องทางการเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม ขณะที่ดาวอาทิตย์เองนะครับก็โคจรไปอยู่ในเรือนเงินอีกด้วยแบบนี้เท่ากับว่านะครับไม่ว่าคุณจะหยิบจับหรือทำอะไรในช่วงเวลานี้มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ ใครที่รอคอยเกี่ยวกับการเงินก้อนใหญ่ก้อนโต รอความสำเร็จแล้วล่ะก็นะครับก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดี แล้วก็มีจุดของความลงตัวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะจังหวะนะครับหลังจากที่จะรอคอยโชคลาภแล้วล่ะก็รอนิดนึงหลังจากอังคารย้ายมาในวันที่ 26 สิงหา เพราะช่วงนั้นถือว่าโชคลาภหล่นทับตัว ขณะที่ดาวพุธเองดาวประจำตัวก็อยู่ในเงินแบบนี้เท่ากับว่าโชคลาภหล่นทับตัวขณะที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนเงิน มันก็จะมีโอกาสในการที่คุณจะได้เงินใหญ่เงินโต เงินฟลุกกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหลังจาก 26 สิงหาคมลุ้นได้เกี่ยวกับความโชคดี เงินเยอะเงินมากเงินจำนวนใหญ่นะครับหรือเรียกว่าเงินแบบฟลุกก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง ขณะที่ดาวศุกร์เองนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวด้านการเงินอีกดาวหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสิงห์ดาวศุกร์เองครับณเรือนสิงห์ตรงนี้ก็ยังติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเอื้อประโยชน์เกื้อกูลในความสำเร็จให้กับคุณเช่นเดียวกันทำให้คุณเองมีรูปแบบของการเงินที่จะมีโอกาสด้านบวกด้านดีเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นก็คือดาวพฤหัสบดี การที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้น ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศแบบนี้ ก็อาจจะเป็นจุดของการอึดอัดนิดนึง มีความเครียดหน่อยเกี่ยวกับระหว่างคุณกับคู่ครอง หรือคุณกับคู่ครองก็อาจจะมีการห่างเหินกันบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องราวของการเดินทางไกลทำให้คุณห่างๆกับคู่ครองกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ได้ แต่โดยภาพรวมครับกับดวงดาวอื่นๆนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดี ยังมีการเกื้อกูลอยู่ ยังมีการให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่แบบนี้ ก็ยังเป็นจุดของการที่จะสามารถทำให้คุณเองก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีอยู่เช่นเดียวกัน นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาเหมือนกันนะครับ เพราะอิทธิพลของดาวคู่ปุตตะปุตตะก็คือการเริ่มต้น โคจรด้วยตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับเท่ากับว่ามันก็จะมีโอกาสได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ หรือคนที่จะสามารถสละโสดกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะพบเจอเกี่ยวกับวินาศวินาศก็คืออาจจะเป็นทางลับๆ ไม่เปิดเผยหรือออนไลน์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครคาดหวังจากคู่ทางออนไลน์ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเลยทีเดียวที่คุณจะได้เจอกับคู่ที่เกิดขึ้นทางออนไลน์กับเขานั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวครับในการที่จะทำให้คุณเองมีการขับเคลื่อนชีวิตที่บวกมีความสำเร็จเกิดขึ้นลงหลักปักฐานมากขึ้นแล้วก็สามารถทำให้คุณเองนะครับมีรูปแบบของชีวิตที่มั่นคงตามมาหลังจากนั้นฉะนั้นนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับการเริ่มวางรากฐานนั่นเองเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญที่เรียกว่าดวงดาวต่างๆเริ่ม support เริ่มอยู่ในจุดที่จะสามารถสร้างสรรค์ความมั่นคงแล้วก็ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมให้แก่ชาวราศีมิถุนในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินแล้วก็รวมถึงในเรื่องของความรักนั่นเองครับอาจจะมีจุดติดติดขัดขัดได้บ้างแต่ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าแก้ปัญหาได้อยู่ดีนะครับและสุดท้ายก็สามารถทำให้คุณก็เติบโตขึ้นได้ตามมาหลังจากนั้นนั่นเองทำให้ถือว่านะครับในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีมิถุนนั้นนับว่าเป็นเดือนที่ดีที่ลงตัวแก่ชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ